าก จนมาครั้งล่าสุดที่เขาหล่นไปอยู่อันดับสอง แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนค่ะ มองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย เพื่อไทยอาจจะไปสามและอาจจะหล่นไปถึงสี่เลยทีเดียว ท่านไพศาลมองว่าจะจะหล่นไปขนาดนั้นเลยเหรอคะสำหรับเพื่อไทย
ผมกลับมองว่าพรรคเพื่อไทยจะฟื้นครับ
อ่า
คือผมเนี่ยไม่ค่อยมองเหมือนคนอื่นนะครับทำไมถึงผมถึงมองอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะคนที่ออกจากพรรคเพื่อไทยวันนี้คือเป็นผู้ที่ทรยศหักหลัง
อืม
การที่พรรคนี่นะครับ มีคนทรยศหักหลังออกไปเนี่ยนะครับ กับพรรคที่พวกทรยศหักหลังไปสุมหัวกันอยู่เนี่ยพรรคไหนที่จะชิบหายก่อนกัน
อืม
ผมเห็นว่าพรรคที่พวกทรยศหักหลังออกไปเนี่ยพรรคจะบริสุทธิ์ขึ้น
เออ
จะมีคนดีเข้ามาทำงานมากขึ้น
อ๋อ
ไอ้พวกที่มาเกะกะล่าลานขวางเดือนขวางตะวันเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ แต่ขณะเดียวกัน เมื่อไอ้มูดกับคูดมันไปอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็เป็นบ่อเกิดบ่อซึมเท่านั้นแหละ ผมไม่เห็นถึงความเจริญเติบโตของพรรคใดก็ตาม ที่มีพวกทรยศหักหลังไปสุมหัวกันอยู่เลย เห็นแต่ความพินาศฉิบหายอยู่เบื้องหน้า เพราะฉะนั้นผมจึงมองไม่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยมันจะตกกระป๋องไปได้ยังไง เพราะพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องตั้งคำถามนะครับ เหมือนที่ผมบอกเนี่ย วันนี้ไปหาเสียงชาวบ้านบอกว่า เธอมาหาเสียงฉันให้ฉันเลือกเป็นรัฐบาลเธอก็ไม่เป็น และฝ่ายค้านเธอก็ไม่เป็น ไอ้ฉันเนี่ยไม่อยากเลือกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันเจ็บไหมล่ะครับ และคำถามนี้มันจะก้องกระหึ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง
โอ้
มีปัญหาในบ้านเมืองมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งนานไปเท่าไหร่เนี่ยพรรคประชาชนก็ต้องแบกคำถามนี้เรื่อยไป คุณต้องเผชิญคำถามนี้เรื่อยไป ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีปัญหาเดียวว่าเขาจะตั้งตัวได้ทันในเวลาที่เหลืออยู่นี่หรือไม่ ผมเชื่อว่าการที่พวก สกปรกโสโครกพวกทรยศหักหลังพวก พวกคนพาลออกจากพรรคไปเนี่ยครับพรรคจะบริสุทธิ์มากขึ้น แล้วอย่าไปหมิ่นว่าคุณทักษิณแกอยู่ในคุกนะครับ ว่าแกจะหาเสียงไม่ได้ แกอยู่ในคุกนะแกหาเสียงทุกวันนะครับ
อืม
เพราะอะไร แกเข้าใจอันหนึ่งว่าหนึ่งความนิยมของตัวแกยังมีอยู่มาก และที่จริงทักษิณเนี่ยก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้กับบ้านเมืองไม่น้อยนะครับ อย่างสามสิบบาทวันนี้บัตรทองบัตรทองนี่แกทั้งนั้น กองทุนหมู่บ้านนี่แกทั้งนั้น และใครกล้าไปรื้อถอนแกได้ และถามว่านอกจากรื้อถอนโครงการนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
จะไปรื้อถอนความความทรงจำได้ไหม ไม่ได้ นั่นแกมีผลงานอยู่และคนยังรับลึกถึงอยู่เป็นล้านล้านคนนะครับ ไม่ใช่น้อย แล้วแกติดคุกนี่นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับกำลังพลิกกระแส นี่หน่วยงานความมั่นคงหน่วยหนึ่งเขาตรวจเขาสำรวจว่าการที่ทักษิณติดคุกเนี่ยคะแนนพรรคเพื่อไทยแย่ลงหรือดีขึ้น นี่ข้อมูลทางฝ่ายความมั่นคงนะครับ มีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ล้านเสียงแล้ว
โอ้โห
เพราะคนไทยนี่มีอัธยาศัยเบี่ยงเบนพฤติกรรมไม่เหมือนคนผู้ทั่วไปนะครับ คนไทยนี่มีความเบี่ยงเบนอยู่สองลักษณะหนึ่งถ้าสงสารแล้วเนี่ย อะไรผิดกูก็ว่าดีหมด อุ้มชูช่วยเหลือ แต่ถ้าอะไรหมั่นไส้นะครับกูจะกระทืบลุมกันด่าจนเสียผู้เสียคนเหมือนนายกันกำลังโดนอยู่วันเนี้ย นะครับ
อืม
ไทยมีความเบี่ยงเบนในพฤติกรรมอย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นคนไทยถ้าใครทำให้คนสงสารได้เนี่ยคุณจะได้รับการเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือแต่ถ้าคุณทำให้เขาหมั่นไส้นะครับเขาจะลุมกันด่าสาปแช่งคุณชิบหายวายวอดเลยและจะได้รับทุกข์ทรมานเป็นอันมากคุณทักษิณแกเข้าใจให้ดีครับแกติดคุกเห็นไหมครับแกเรียบร้อยเห็นไหมครับไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษอะไรแล้วทำตัวเรียบร้อยอยู่ในระบบในระเบียบทุกอย่างประพฤติตนและตอนนี้เห็นนะครับทุกวันคืนเนี่ยคนก็ยังไปกินข้าวอยู่หน้าคุกเนี่ยไปรำลึกถึงแกอยู่และมันก็ส่งผลสะเทือนไปไหมครับอย่างผมเนี่ย
อืม
กับคุณทักษิณเนี่ยจะว่าใกล้ก็ได้ไม่ใกล้ก็ได้ไกลก็ได้โกรธกันบ้างทะเลาะกันบ้างดีกัน
เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหน หัวใจยังแข็ง
เอาน้องๆมาขิงด้อมส้มด้อมสลิ่มครับ
เสื้อแดงคือประชาธิปไตย เจ็บจำไม่ทน ให้ทนเราไม่ทนเพราะคน
เพื่อไทยไปกันต่อครับ